โอเคนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับทีกิจคนเดิมเช่นเคยนะครับเมื่อเขือปอบแปะนะครับนะก็วันนี้นะครับผมจะมาแบบทดสอบสังคมปะวะ ผมไม่ไม่รู้ว่าใช่ปะวะ แต่ว่าแบบคือผมจะแบบเหมือนแกล้งแบบตัวเองแบบอกหักอะไรประมาณเนี้ยนะครับ แต่ก็ไม่มีอยู่แล้วนี่หว่า ช่างมันเถอะนะครับนะก็คือผมจะแบบเหมือนแกล้งอกหักแล้วก็แบบไปถามไปปรึกษาคนนู้นคนนี้นะว่าแบบพี่ชายผมอกหักอะผมควรทำยังไงดี อะไรประมาณนี้นะครับนะก็แบบลองกันไปแบบดูนะครับแบบสนุกสนุกนะครับก็คือคลิปทั้งคลิปที่เห็นนะครับ skill ล้วนๆเลยนะครับนะ skill ปากนะครับนะจะเป็นยังไงนะครับก็ไปรับชมกันในคลิปเลยแล้วกันนะครับ Let's go ได้ยินแล้วปะน่ะ
นี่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 
นายเราเรามีอะไรจะปรึกษาหน่อยวะมันนี่หน่อยได้ปะคือแบบอกเราอกหักอะทำไงดีวะ
โอ้โหหักอกเขาคืน
หักอกเขาคือยังไงอะคือแบบเราอกหักอะเราเราเศร้าอะนายแบบ พอมีอะไรแบบปลอบใจได้ปะ
ต้องหาเพื่อนต้องหาเพื่อนเนี่ยมีไม้ใช่ไหมเห็นบนเห็นลิงพวกนั้นไหมที่ปีนกำแพงกันอยู่อะ
ฮะ
นั่นแหละ
ทำไมอะ
ตอนนี้นายมีไม้ใช่ไหม
ใช่ใช่
นายเห็นลิงพวกนั้นไหมที่อยู่บนกำแพงนายขึ้นไปคุยกับพวกมันกันได้เลย
ทำไมอะ
มันจะได้แบบไม่เหงาไง
นายแบบมีอะไรที่แบบพอจะปลอบใจได้ปะคือแบบอกหักอะโดนโดนหักอกเลยอะแบบมันรุนแรงกระชากใจกระชากเนื้อเลย
เฮ้ยปลอบใจเขาทีแล้วเขาเป็นนั้นมาเขาเศร้ามาแล้ว
เราไม่รู้เขาโดนหักอกมา
รับงาน
คือแบบโดนหักอกมาแบบมันมันมันแรงมากอะ
ยังไงอะ
คือแบบ
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้าง
โดนโดนแบบเขาแบบเขาเขาเขาใจเขาแบบเจ้าชู้อะ
โอ้ไม่ดีเลยนะ
แบบทำไงดีอะ
หาใหม่
แบบท้ออะ
หาใหม่
ไม่ครับ อย่างแรกก็คือไปหาความสุขกับเพื่อนๆแล้วค่อยไปหาใหม่อืม
โอ้โหหล่อเลยนะ
<laughs>
ยังคนหล่อแล้วแบบนี่
ขาดเพลงไม่ได้
move move on นี่มันพวกนายนี่แบบ move on กันนานปะเวลาแบบอกหัก
สองอาทิตย์ครับ
ไม่มีเลย
อ่าเรา move on ไปวงกลม
move
เรา move on ไปวงกลม
move on ไปวงกลม
ใช่ฮะ
แบบอกอกหักนี่มันมีอะไรที่มันจะเยียวยาใจได้ปะคือแบบ
ใช่
เจ็บเจ็บมากเลยอะ
อ๋อใช่เราก็เจ็บแต่ว่าตอนนี้เราก็กำลังพยายามทำตัวเองให้ด้านชาอยู่
คีมิโนโตะ
เฮ้ยคุณไดโนเสาร์แบบ พอมีปลอบใจให้ผมได้ปะ
ฟังเพลงอ่ะยุ่ง
ได้แล้วครับ
คือแบบโดนโดนทิ้งอะแบบ มันมันมันเจ็บมากอะแบบเชื่อใจเขาแล้วแบบเขาทำแบบเนี้ยแต่งเรื่องเก่งจริงเลยกู ตกใจ
นายนายต้องแบบนายต้องฮอตขนาดไหนวะชุดนอนอ่ะ
อัน อัน
นาย
อันอันนี้คุยกับผมเหรอ
แดนเดี๋ยวคุยเป็นก่อน
ใช่ต้องฮอตขนาดไหน
ขอมาขอมา
ฮอตขนาดไหนนี่หมายหมายหมายความว่าไง
การร่างเมกา
คน follow นายอ่ะ
เหรอ
แมวเค
ไม่รู้ ดิ
แปดร้อยกว่าคน
ใช่เหรอ
Oh my god
เขาคงกดมาไปกดมาไปทั่วแล้วมั้ง
ดังแน่เลยเนี่ย คนดังแน่เลยเนี่ยยูทูบเบอร์
เฮ้ยคนดังหรือเปล่าคน follow
เฮ้ย รู้ดี
ทำเราใจเดิม
เสียงดังโอเคนะกูว่าห้องนี้ที่แบบแรกๆอ่ะมันก็สนใจกูดีนะเว้ยหลังๆแล้วแบบทิ้งกูไปเลยนะครับนะเอาโถเอ้ยโถเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปหาห้องใหม่กันเลยละกันนะครับนะแบบด้วย skill การปาดสตรอเบอรี่ของผมนะครับก็น่าจะพอได้อยู่นะไปเดี๋ยวเราไปหาเหยื่อคนต่อไปไม่ได้เหยื่อหรอกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มก้อนกันแล้วน่ะฮัลโหลฮัลโหลนายนายนาย
สวัสดีครับ
คือแบบเราอกหักนี่แบบทำยังไงดีวะ
ผูกคอทำไมเกิดอะไรขึ้นเราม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 าอธิบาย
คือแบบเราแบบเขาเราโดนเขาทิ้งแบบมันอันเนี้ยมากอ่ะเขาแบบคุยซ้อนอ่ะใช่อ่ะ
เขาเป็นคนคุยคนหนึ่งเหรอหรืออะไร
เขาแบบเขาคุยซ้อนอ่ะคบซ้อนอ่ะนึกออกปะ
อ๋อโอ้ย
นายแบบ
คนที่ผมคุยด้วยเมื่อคืนหรือเปล่า
อะไรนะครับ
ไม่เคยเจอเรื่องนั้นมาก่อนแต่ก็เขาเข้าใจอยู่อะ
มันมันมันเจ็บมาก
เราชอบ
คนคนแบบคนที่เราคนที่เราเชื่อใจที่สุดอ่ะนายนึกออกปะแต่แบบเขาทำแบบเนี้ย
ไม่เป็นไร
ปากตอแหลไอ้เหี้ย
มาคุยในนี้ก็ได้คนในนี้ก็ดีๆมีดีอยู่
คนคนในนี้เป็นมิตรทุกคนครับ
มีเป็นมิตรแต่ก็น่ารำคาญเป็นบางช่วงครับ
ครับถ้าถ้าไม่ถือปลาถ้าถ้าถือ
ถ้าไม่ถือปลาป้าคนอื่นไปทั่วนะ
แล้วเวลาแบบพวกนายอกหักกันนี่แบบ move on นานปะ
ไม่เคยอกหัก
ไม่นานวันเดียวก็จบแล้ว
โหวันเดียวเลยเหรอ
ผมวันเดียวก็จบใช่วันเดียวก็จบเพราะว่ามันก็แค่ถ้าเกิดว่าเราถ้าเกิดว่า
คุยเยอะครับขอโทษพอดีพี่มันร้าย
อุ้ย
โอ้พี่ลองนึกถ้าว่าคนนี้ไม่มีคนคุยดีโหพี่พูดยิ้มก็เกิน
เกินไปแบบโอ้โห
พี่ชาย
ตอบย้ำเลยอ่ะ
เออเออดูตอบย้ำเขาว่ามันก็เกิน
ตอบย้ำเลยอ่ะ
จะไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไอ้ต้าเดี๋ยวไอ้ต้าอยู่ข้างเนี่ยงั้นก็กันขอให้หายหายแล้วเร็วแล้วกัน
โอเคครับขอบขอบคุณมากครับ
หายเร็วๆนะครับ
อันอันนี้ชื่อชื่ออะไรกันบ้างนะครับ
หายนี่คือหายจากโลกนะครับ
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหนี่ก็เกินนี่เกินโหนี่เกิน
ไม่เอาไม่ใช่เหรอครับ
อันอันอันนี้นี่แบบพี่ชายคนที่น่ารักน่ารักนี่ชื่ออะไรนะ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยคุณยี่เขินนะคุณยี่เขินนะ
ชื่อชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อชื่อล็อบครับ
ช้าง
อ๋อขอบขอบคุณมากนะครับที่ปลอบใจอ่ะ
อะไรครับผมเพราะว่าผมก็เดินมาเยอะแล้วครับโดนมาห้าคนแล้ว
โหแสดงว่าแบบหล่อมากเลยใช่ไหมเนี่ย
ก็ฮอตพอตัว
พอตัว
ผมไม่
ชอบอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้น
ห้าคนนี่ห้าคนพร้อมกันหรือเปล่าครับ
ไม่โอ้โหไม่ไหวครับ
แล้วตอนนี้นี่แบบมีมีมีแฟนยังไง
กันระเบิดเลยครับนะ
ยังครับไม่มีครับเลือกที่ไม่มีดีกว่า
น่ารักขนาดเนี้ยนะไม่มีได้ไงเนี่ย
เฮ้ยมีโดโต้
โอเคนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่ได้รับชมคลิปไปนะครับผมก็บอกเลยนะว่าแต่ละคนเนี่ยแบบเป็นคนดีๆกันทั้งนั้นเลยนะเออแต่ละคนที่แบบถามก็ตลกดีอะมันมันมันสนุกดีนะผมว่าคุยเนี่ยแบบก็แล้วแต่คนนะครับนะอย่างที่ผมบอกไปนะครับคนไม่ดีก็เจอนะครับแต่ว่าผมตัดทิ้งนะครับนะคนในคลิปหรือมาดูคลิปนี้ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับนะ <laughs> ขอโทษจริงๆนะครับเออผมขอโทษนะโอเคนะครับก็ไว้เจอใหม่คลิปต่อไปนะครับไปละบ๊ายบายหวัดดีดิน้องแมวหวัดดีครับโอ้ยเสียงหาย